เกี่ยวกับการขนส่งเรื่องสาธารณสุขแล้วก็เรื่องเศรษฐกิจเยอะพอสมควร แต่ในมุมนึงนะครับก็เห็นว่ายังมีพี่น้องชาวอุดรจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ตัดสินใจเยอะพอสมควรนะครับยังไม่ได้ตัดสินใจ ว่า 24 พฤศจิกายนนี้จะไปเลือกตั้งไหมใช่ไหมครับบางคนก็ห่วงร้านห่วงบ้านนะครับว่า ยังไม่รู้ว่าจะไปที่คูหาที่ไหนก็มีเยอะนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือยังไม่รู้ว่าจะเลือกพรรคไหนก็เยอะพอสมควรซึ่งก็พอเข้าใจได้เพราะว่าอุดรเนี่ยเป็นเมืองหลวงประชาธิปไตยที่ไปใช้สิทธิ์น้อยที่สุดในประเทศไทยเนาะเป็นจังหวัดที่ใช้สิทธิ์น้อยที่สุดในประเทศไทยเมื่อการเลือกตั้งที่ผ่านมาเพราะว่า พี่น้องชาวอุดร คนวัยกลางคนเนี่ยก็ไปทำงานต่างประเทศกันซะเยอะโดยเฉพาะที่แถวอำเภอเพ็ญอำเภอหนองหานบ้านดุงอะไรทั้งหลายเนี่ยก็จะมีแต่ผู้แก่ผู้เฒ่าก็พอจะเข้าใจได้ว่าก็เป็นห่วงบ้านไม่ถ้าจะไปเลือกตั้งก็ไม่มีใครพาไปหรือว่า ลูกเด็กเล็กแดงก็ต้องดูแลหรือว่าร้านข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำก็ยังไงต้องคอยมีคนเฝ้าอยู่ก็อาจจะไม่สะดวกอะไรพวกนี้ก็พยายามอยากจะชักจูงอยู่แล้วก็ให้เพื่อนบ้าน ชุมชนช่วยกันเวลาไปก็อย่าไปคนเดียวพาคุณตาคุณยายไปเลือกด้วยเนี่ยมันก็จะน่าจะทำให้ คนมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะซึ่งมันก็จะดีกับระบบประชาธิปไตยแล้วเราก็จะได้ นายกอบจที่เป็นตัวแทนของคนอุดรหมู่มากจริงๆนะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็เข้าใจว่าทางโฮม อุดรโฮมเคเบิลเนี่ยก็คงถาม
ครับ
อุดรโพลที่มีออกมา
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ทางฝั่งของเบอร์2คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ เรียกว่าเป็น fake poll ว่าไม่จริงใช่ไหม
<laughs>
ตรงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ถามถึงตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ดู ว่าใครนำใครในเรื่องของเบอร์1เบอร์2นะครับผมดู 50% ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ครับ
ซึ่งก็ตรงกับการลงพื้นที่ของผมเมื่อ 2-3 วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ว่ายิ่งถ้าไปไกลหน่อยเนี่ยก็จะเจอผู้แก่ผู้เฒ่า พ่อแก่ แม่เฒ่าเยอะแยะนะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็มีลูกหลานเด็กๆซะเยอะเนี่ยก็บอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจจริงๆหมายความว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่า1จะออกไปเลือกตั้งหรือไม่ไปเลือกตั้ง2ถ้าออกไปเลือกตั้งจะเลือกพรรคไหนก็ยังไม่ได้การตัดสินใจเพราะฉะนั้น การแข่งขันการเลือกตั้งเนี่ยก็เลยยังบอกไม่ได้ว่าใครจะชนะก็ขึ้นอยู่กับว่ายุทธศาสตร์ 4-5 วันที่จะถึงเนี่ย ถ้าพรรคประชาชนที่ผมเป็นผู้ช่วยหาเสียงมียุทธศาสตร์ไล่กวดนะยุทธศาสตร์ไล่กวดลงพื้นที่ละเอียดนะครับว่าแต่ละอำเภอมี ทีมของสอบจ.หรือมีอดีตผู้ช่วยสสของพรรคก้าวไกลสมัยที่ได้คะแนนเยอะๆช่วยกันเดินตามกุมภาวาปีตามไปจนถึงนายูงด้วยซ้ำนะคือทางเราเนี่ยเราลงกันแบบกว่าเร็วกว่าแม่นกว่าเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เรา ชนะได้ผมเห็นแล้วว่า จำนวนประชากรอันดับ1อำเภอเมืองอันดับ2กุมภาวาปีอันดับสุดท้ายนายูงมีอยู่ 25,000 ก็เข้าใจว่าคุณ คณิสรเนี่ยแกหาเสียงมาจะเป็นปีแล้วเนี่ยแกไปครบเกือบจะทุกอำเภอแล้วนะครับ20อำเภอ แล้วก็มีนโยบายที่เหมาะสมกับแต่ละอำเภออำเภอนี้เป็นอำเภอเกษตรกรมีปัญหาเรื่องไร่อ้อยราคาอ้อยไม่ดีไม่มีอุปกรณ์ในการตัดอ้อยอบจ.ก็ควรที่จะมีเครื่องจักรทางการเกษตรในการตัดอ้อยไว้ให้เกษตรกรสามารถที่จะยืมได้ในราคาถูกจะได้มีอุปกรณ์ช่วยถ้าเป็นภูพระบาทถ้าเป็นบ้านเชียงตรงนี้เป็นเรื่องแหล่งท่องเที่ยวนะก็น่าจะต้องมีนโยบายแบบนี้ถ้าเป็นทะเลบัวแดงช่วงนี้กำลังเริ่มจะมาแล้วนะการขนส่งลำบากไม่มีรถส่วนตัวก็ไปไม่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้แต่ว่าที่เมื่อเช้าผม ประกาศกลางรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์ก็คือผมสนใจอุดรมากๆเพราะว่าเป็นเมืองที่มีมรดกโลก2แห่งอยู่ในจังหวัดเดียวกันจังหวัดเดียวในประเทศไทย รายได้การท่องเที่ยว 3,000 ล้านเองท่องเที่ยวจากต่างประเทศ300 ล้านเองผมก็เลยเสนอตัวไปก่อนเลยว่าถ้าคุณคณิสรชนะเนี่ยขอให้พิธามาเป็นทูตการท่องเที่ยวให้อุดรได้ไหมแล้วก็จะได้ให้คุณคณิสรเนี่ยช่วย ทำพวกคมนาคมขนส่งรถเมล์ไฟฟ้าที่เขาอยากจะทำอยู่แล้วเนี่ยแล้วมันก็ไปถึงที่ท่องเที่ยวพวกนี้ไปถึงคำชะโนดไปถึงบ้านเชียงไปถึงภูพระบาทไปถึงทะเลบัวแดงมีบ้านไทยพวนมีพิธีออกพรรษาอะไรทั้งนั้นเนี่ยผมอยากจะเสนอว่าอยากจะทำให้อุดรเนี่ยเที่ยวได้ทุกฤดู
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า